สวัสดีค่ะทุกคน ใครได้ฟังข่าวดราม่าเด็กอายุ 18 คบกับผู้สูงอายุเนาะ ก็พูดง่ายๆ ก็คืออายุ 68 นะคะ ดราม่าก็คือดังไกลมาถึงยุโรปเลยแม่ แม่หนูถาม <laughs> ก็คือความสัมพันธ์น่ะ มันก็อยู่ที่ความเหมาะสมและสมควรด้วย ถ้าอายุ 18 ก็บรรลุนิติภาวะแล้วเนาะ ทุกคนสามารถเลือกชีวิตของตัวเองได้ค่ะ นะคะ มันก็ใช่แหละว่ามีฝรั่งบางกลุ่มที่ชอบเด็กเนาะ ชอบรักเด็ก ชอบเด็ก เอารูปเด็กไปเจน AI อะไรต่างๆ มันก็มีเนาะ ซึ่งมันก็เป็นความชอบเขา แต่ว่าพ่อแม่ของฝ่ายหญิงเขาก็เห็นดีเห็นงามด้วย แล้วก็เขาฝรั่งที่อายุเยอะ เขาก็มาช่วยในเรื่องของการทำมาหากิน ทำให้ชีวิตของผู้หญิงดีขึ้น ก็คือเป็นแสงเนาะ ซึ่งมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะ แบบหาเงินได้เดือนละเป็นแสนสองแสน มันไม่ใช่ ถ้าดราม่าแล้วเกิดเงินแล้วได้เงิน ก็สำหรับแบม แบมคิดว่ามันก็จุนเจือครอบครัวได้ เพราะว่าทุกวันเนี้ยทุกอย่างอยู่ได้ด้วยเงินค่ะ และสำหรับความคิดแบมเนาะ เด็กอายุ 18 กับผู้ชายอายุ 68 มันผิดไหม มันไม่ผิดค่ะ มันเป็นเรื่องของเขาค่ะ เรื่องของคนสองคน แล้วก็เขาก็อายุบรรลุนิติภาวะ ถ้าต่ำกว่า 18 ค่อยว่ากันนะคะ ผิดกฎหมายต่างประเทศขั้นรุนแรงเลยนะคะ แต่อันเนี้ยเขาชอบกัน แต่เราไม่รู้อนาคตว่าจะไปกันต่อได้หรือไม่ได้ แต่ที่สำคัญก็คือ เขาสามารถหาเงินได้ด้วยจากแสงนี้ หาเงินเลี้ยงจุนเจือครอบครัวได้นะคะ ก็คือมันก็ตอบโจทย์ชีวิตเขา ทุกคนอย่าไปดราม่าเลยนะคะ ชีวิตเขาเขาเลือกเองได้ น้องเขาอาจจะไปเจอคนใหม่ก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้อยู่กับคนนี้ตลอดไปก็ได้ ชีวิตเรามันแปรผันไปได้ตลอดเวลาเนาะ เราสามารถมีแฟนใหม่ได้ อายุเด็กกว่า เราก็มีโอกาสมากกว่าคนอายุเยอะกว่านะคะ น้องเขาเลิกคนนี้น้องเขาอาจจะมีสามีคนใหม่ก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ตอนเนี้ยมันสามารถหาเงินหาทอง หาความมั่นคงให้กับครอบครัวได้ สนับสนุนไปเถอะค่ะนะคะ มันมีจริงไหมฝรั่งที่ชอบเด็กมีจริงค่ะ ชอบเด็กอายุต่ำกว่า 18 มันมีจริงเยอะด้วยที่ยุโรปเนาะ มีเยอะมากชอบเด็กเป็นโรคจิต แต่ว่าเคสเนี้ยน้องเขาอายุเกิน 18 แล้วนะคะ ก็ 18 เต็มก็ยังเรียนอยู่ การที่เรียนน้องก็ทำงานไปด้วย รู้จักกตัญญูกตเวที ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว แล้วก็หาอนาคตก็คือยังเรียนหนังสืออยู่ ไม่ได้ทิ้งโอกาสในการเรียนนะคะ อย่าไปดราม่าเขาเลยนะคะ ทุกการเติบโตอ่ะ เราไม่สามารถรู้ดีเท่ากับตัวของเขาหรอกนะคะ ประสบการณ์ชีวิตนั่นแหละจะสอนน้องเขาให้เก่งไปตามรูปแบบที่เขาเจอนะคะ